ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพสภาแห่งนี้ได้อนุมัติให้กรรมาธิการชุดนี้ ไปพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติยาเสพติด โดยให้หลักการไป3ข้อนะครับ ทีนี้ เวลาท่านไปแก้ไข มาตรา2เนี่ย หลายท่านอภิปราย มาแล้วนะ ท่านแก้ไขจาก ใช้เวลาบังคับ180 วัน แล้วมาเหลือ90 วัน ท่านให้เหตุผลว่า เพื่อจะได้รวดเร็วขึ้น กระบวนการตรากฎหมายนี่เริ่มจาก เจ้าของ กระทรวงที่ดูแลเรื่องนี้ มาจนกระทั่งผ่านระบบราชการทั้งหมดแล้วผ่านกฤษฎีกา ก็ออกมาเป็น จำนวน เยอะผมก็ยังแปลกใจว่า ทำไม เหตุผลที่ท่านให้ในกลับมาเป็น90 วันนี่ท่านบอกว่าเพื่อมันเร็วขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนทำผิดหลังจากออกกฎหมายแล้วเข้าใจว่าจะมีผลบังคับใช้ทันที คำถามผมก็คือว่า ทำไมเป็น90 วัน ถ้าตามเหตุผลที่ท่านให้ทำไมไม่มีผลบังคับใช้หลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ถ้าท่านอย่าอธิบายผมนะ ว่าเพื่อให้ส่วนราชการมีความพร้อม ส่วนราชการจะต้องมีความพร้อมตั้งแต่เริ่มในการเสนอกฎหมายนี้แล้ว ซึ่งผ่านมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ถ้ามันเป็นประโยชน์ประชาชน ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ รอไว้ทำไม90 วัน ทำไมไม่มีผลบังคับทันที หลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป นี่คือคำถามผมต้องการคำอธิบายในเชิงเหตุผลวิเคราะห์วิจัย เพื่อประกอบการพิจารณาว่าจะเห็นด้วยกับท่านหรือไม่ขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมได้ถามไปแล้วได้รับคำตอบแล้ว แต่คำตอบที่กรรมาธิการหรือตัวแทนกรรมาธิการตอบ ไม่ใช่เหตุผลนะ ถ้าคำตอบของท่าน เป็นความเห็นของกรรมาธิการทั้งหมดท่านต้องถอนกฎหมายฉบับนี้ เพราะอะไรครับ เพราะท่านกำลังจะตอบว่า กฎหมายฉบับนี้ออกบังคับสมบูรณ์ด้วยตัวเองไม่ได้ ท่านต้องรออีกกฎหมายฉบับหนึ่ง เพื่อทำให้พืชกระท่อมเป็นพืชเกษตรส่งเสริมอะไร มันเป็นคนละเรื่อง เวลานี้ เท่าที่ฟังท่านพูดเนี่ย ประชาชนที่ใช้กระท่อมในเขตนี้เขารอ แล้วบางท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าเขาเข้าใจว่ายกเลิกไปแล้ว มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องรอไว้90 วัน โดยกฎหมายฉบับนี้มันไม่มีกี่มาตรานี่ มันจะไปยากอะไร ใช้ทันทีสิจะได้ประโยชน์90 วัน ถ้าเป็นประโยชน์ของประชาชนรอไว้ทำไม รอไว้วันเดียวก็เสียหายแล้ว แล้วยิ่งมาตอบบอกว่า ต้องรอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งวิธีการออกกฎหมายในสภานี้ไม่เคยมี ทำไม่ถูก คำอธิบายนี้เป็นเหตุเป็นผลไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะใช้ ท่านต้องใช้กลับมาใช้คำว่าให้มีผลตั้งแต่วันที่ออกประกาศในราชกิจจานุเบกษา ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความรวดเร็ว ด้วยผลประโยชน์ของประชาชน ไม่มีทางปฏิเสธได้ ถ้าเป็นเหตุผลที่พูดมานี่ต้องถอนไปเลย เหตุผลนี้ ที่ได้รับฟังนี้ท่านต้องถอนกฎหมายฉบับนี้ เพื่อไปรอเข้ามาพร้อมกันกับฉบับที่รออยู่ นั่นแหละถึงจะถูก การเสนอกฎหมายในสภาแล้วไม่ใช่ท่านอธิบายอะไรก็ได้นะ ท่านต้องอธิบายด้วยเหตุผลและหลักการขอบคุณครับ ท่านประธานครับ ผมขจิตร ชัยนิคมครับ ถ้าไม่จำเป็นผมไม่ยกมือนะครับท่านประธาน โปรดรับทราบไว้ด้วย
เอาเชิญครับ
ผมเสนอท่านประธานกรรมาธิการประชุมกันเลยฮะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เพราะเหตุผลที่ท่านให้หรือท่านจะอธิบายชี้แจงใหม่ก็ได้ มันใช้ไม่ได้ในการจะออกกฎหมายฉบับนี้ ดีที่สุดท่านรีบประชุมกันเลย แก้ให้มันใช้นับแต่วัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะเลื่อนผลประโยชน์ของประชาชน ให้ไกลออกไปอีก90 วันเพราะ ความไม่พร้อมของราชการ อย่าเอามาอ้างในสภานี้อีก ราชการต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมอย่าเสนอกฎหมายมา นี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ ต้องแก้เลยเนี่ย ต้องมีผลบังคับนับ จากวันที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ผลประโยชน์ของประชาชนจะรออะไรครับ ให้ราชการมารอเพื่อรอผลประโยชน์ประชาชนเลิกทำสักทีครับแล้วเลิกมาอธิบาย โดยเฉพาะสำนักงานกฤษฎีกา ถ้าไม่พร้อมอย่าเสนอเข้ามา ขอบคุณครับ